อุ้ยโอลิเวอร์คานโอ้โหเรียบร้อยโอเคโอเคตัวหนึ่งแล้วนะครับอุ้ยเหงื่อกูแตกหรือเปล่านะครับ เบา เบาเบาเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อย โอเค ก็กราบสวัสดีนะครับอยู่กับผมSANTiNO1นะครับโอเควันนี้พี่จะมาเปิดแพ็คนะครับซึ่งเป็นแพ็คของบาเยิร์นนะครับเป็นไอคอนบาเยิร์น ก็วันนี้นะครับมี 4,000 ทองก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับก็เป็นน้องคนนี้เลยนะครับ โอ้โหใจถึงมากเลยนะครับ 4,000 ทองมาให้ผมเปิดนะครับ โดยน้องเขาบอกว่าเขาอยากได้เบลเออร์นะครับไม่งั้นก็คาน โจทย์ยากอยู่นะไม่รู้ว่ากูจะทำได้หรือเปล่านะครับวันนี้รู้สึกว่าดวงจะตกนะครับแต่ก็ ทองเยอะขนาดนี้นะครับโอเค วันนี้นะครับผมขอตัวนี้แค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็คานถ้าผมได้2ตัวเนี้ยผมจะเลิกเปิดเลยนะครับโอเค ดูสเต็ปนิดหน่อยนะครับ 4,000 ทองโอ้โห โคตรเยอะเลยนะครับ โอเค สูตรไม่มีนะครับวันนี้สูตรไม่มีก็เปิดสดๆไปเลยนะครับจังหวะนี้ โอ้โหไม่ออกว่ะ เฮ้ยตึงจัดเลยนะครับเหงื่อแตกเลยว่ะ หุยเฮ้ยมีลุ้นว่าบาเยิร์นนะครับเบอร์10โอ้โหน่าจะเป็นซาเน่นะครับ โอ้โหครั้งแรกก็มีลุ้นเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็โอเคอยู่นะครับ โอเคมาที่2นะครับ ก็กดสูตรมะม่วงนะครับผมจะ ไม่มีสูตรแล้วกันแต่ว่าผมจะกดมะม่วงนั่นแหละ ไปจัดไปเลยนะครับจังหวะนี้ โอ้โหไม่ออกว่ะแต่ว่าเยอรมันนะถ้ามึงเป็นเลวานนะกูจะตบหัวมึงนะ เฮ้ยเบอร์6ว่ะคิมมิดหรือเปล่าครับ โอ้โหมันก็อยู่สูงๆอยู่นะ โอ้โหมันก็ไม่ออกมาเนาะโอ้โหเกิน ว้าย เหี้ยอะไรวะเนี่ย บอลดำ2ตัวแล้วนะครับโอเค ตอนนี้ผมก็อัดสดๆนะครับไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งนั้นเลยโอเคมา จัดไปเลยนะครับผมขอโอลิเวอร์คาร์นะครับไป จังหวะนี้ออกเลยโอ้โหไม่ออกครับ ประเทศอะไรวันนี้อังกฤษครับอังกฤษมา โอ้โหใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ยโอ้โห โอ้โห ถือว่าโจทย์ยากอยู่ ทุยลิ้นพันกันนะครับขออภัยโจทย์ยากอยู่นะครับวันนี้โอเค เอาแบตกูหมด โอเคไปต่อเลยนะครับเมื่อกี้แบตกล้องหมดนะครับขออภัยด้วยนะครับผมเพิ่งไปนี่ โอเคไหม จังหวะนี้ประเทศอะไรวะเนี่ยโอ้โหฮอลแลนด์ โอ้โหเรียบร้อยกูจะเกลือไหมเนี่ย เรียบร้อย โอเคงั้นก็ถ้าคลิปนี้ มีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีสูตรมันก็ไม่มีอ่ะ กูก็ตึงๆไปนั้นแหละเพื่ออารมณ์เสียประมาณนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับก็เป็นตามอารมณ์เกมเลยนะครับ สูตรเราก็มีแค่นี้แหละสูตรมั่วๆนะครับ มาดูนะครับว่าสูตร จะแตกเลยเฮ้ยเรียบร้อยโอ้โห เฮ้ย เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ยโอลิเวอร์คานโอ้โหเรียบร้อยโอเคโอเคตัวหนึ่งแล้วนะครับเฮ้ยเหงื่อกูแตก เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้โห กว่าจะมานะครับก็หมด500ทอง เฮ้ยงบไม่เยอะอยู่นะ500ทองเนี่ย เรามีอยู่ 4,000 นะครับ โอ้โหมาแล้วนะครับตัวแรก โอ้โห เกือบแล้วกลัว โอเคงั้นก็ เมื่อกี้เราใช้สูตรนั้นแล้วได้นะครับผมก็จะใช้สูตรเดิมนะครับโอเค คราวนี้ผมก็ขอตัวไหนก็ได้มาแต่อย่าซ้ำแล้วกันนะครับโอเค ไอคอนมาเหอะ อีกตัวหนึ่งนะครับกูปิดคลิปเลยนะครับ มาดิ จังหวะนี้ ยังไงโอ้โหเกือบมาว่ะ เกือบมาประเทศอะไรวะเนี่ยอังกฤษ เบอร์22มันเทา โอ้โห คานมาแล้วนะครับ ก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับที่ส่งมาให้พี่เปิดนะครับโอเค ตอนนี้ก็ใครไม่รู้แหละโอเคงั้นก็ต่อไปเลยนะครับ กูจะเปิดแพ็คอันนี้ดีไหมวะ โอเคตำนานต่อเลยนะครับโอเค ซึ่งวันนี้นะถ้าผมได้ เบลเออร์นะก็ปิดเลยถึงว่าทองมันจะเยอะแค่ไหนนะครับผมปิดเลยนะครับเพราะว่าไอคอนอีกตัวหนึ่งอ่ะมันไม่ดีแน่นอนนะครับโอเค งั้นก็ไปเลยนะครับตามสูตรนะครับ สูตรมั่วๆโอ้โหเกือบแตกว่ะ ใครวะเนี่ย อังกฤษนะครับ เบอร์30เอ้ยเหงื่อกูออก ตึงจัดเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย ฮะ ต่อเลยนะครับตอนนี้ทองเราก็จะหมดแล้วนะครับ จะหมด 1,000 ทองนะก็จะเข้าหลัก3แล้ว มาต่อเลยนะครับ จะเข้าหลัก 3,000 ทองแล้วนะครับแล้วก็ 2,000 โอเค สูตรตามสูตรเลยนะครับก็สูตรมะม่วงนั่นแหละโอเค กดไปเลยนะครับว่าจะ ออกเลยหรือไม่จังหวะนี้โอ้โห ไม่ออกนะครับประเทศอะไรวะเนี่ย ประเทศอะไรครับตัวอะไรครับ ใครวะเนี่ยโอ้โห ร้อนซะเหลือเกินโอเค ต่อไปเลยนะครับ มาดิมาดิขออีกตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวผมพอเลยนะครับโอเค กดมั่วๆนะครับกดมั่วๆ เบลเออร์ขอเหอะเบลเออร์มาเหอะแค่นั้นแหละ กดมั่วๆนะครับ ดูจังหวะนี้ยังไงครั้งนี้หน่อยเรียบร้อยเลยนะครับมาลุ้นนะครับว่า จะเป็นตัวอะไร โอ้โหวันนี้คุ้มแล้วนะครับไม่เกิน 1,000 ทองเบลเออร์หรือเปล่านะครับ เบลเออร์เรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อย โอเคโอ้โห ไม่เกิน 1,000 ทอง เรียบร้อยโอ้ กูจะไปต่อดีไหมเนี่ย กูจะไปต่อดีไหมครับ แต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะพอแล้วนะครับเพราะว่าไอคอนอีกตัวหนึ่งอ่ะมัน เฉยๆนะครับแล้วก็ถ้า ผมเปิดไปเนี่ยมันจะเสียทองเยอะนะครับ ก็เหลือไว้ให้ FC ไว้ไปสานต่อเลยนะครับโอเคงั้นก็ผมก็เปิดได้2ตัวแล้วนะครับ คิดว่าจะไม่ได้แล้วนะครับขอแบบไหนก็ได้แบบนั้นนะครับโอ้โหก็ยินดีกับน้องไปด้วยนะครับ ใจจะไว้นะครับกูโอเคงั้นก็มาเปิด ID ผมต่อเลยนะครับก็ทองไม่เยอะนะครับมีแค่300ทองนะครับโอเค มา ผมขอโอลิเวอร์คานไปไม่งั้นก็เบลเออร์นะครับอีกตัวหนึ่งจะมาก็ดีนะครับโอเค กดไปที่ไนเออร์นะครับ กดไปเลยนะครับจังหวะนี้ จะแตกเลยหรือไม่ยังไงโอ้โหเกือบวะ กูเห็นมันค้างนิดนึงนะครับก็คิดว่ามันจะมาเยอรมันนะครับ โอ้โหใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ยโอ้โห ก็ผมมีดวงกับ ID คนอื่นนะครับถ้าเป็น ID ผมอ่ะผมเปิดไม่เคยได้เลยนะครับโอเค งั้นก็ เปิด ไปเรื่อยๆมาหมดก็หมดวะ200ทองเองนะครับโอเค ขอคานก็ได้อ่ะ ปีนี้ก็เป็นปีอายุ31ของคานนะครับแต่ว่าเอาเรื่องแน่นอนนะครับ โอ้โหไม่แตกว่ะ ไม่แตกโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมคิดว่ามันไม่แตกแล้วแหละโอเคงั้นก็ฝากกดไลค์กด sub ให้พี่หน่อยนะครับโอเคตอนนี้ก็ 20,000 sub แล้วนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับโอเค เปิดไปเลยนะครับเว้ยหน้าม้ากูแตก มาเปิดไปเลยนะครับโอเค กดเรื่อยๆเลยนะครับ มาขอปิดคลิปสวยๆหน่อยนะครับจังหวะนี้จะออกเลยหรือไม่ โอ้โหไม่ออกกดข้ามแม่งโอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับฝากกดไลค์กดซับให้พี่หน่อยนะครับก็วันนี้ถือว่าคุ้มนะครับมาทั้ง2ตัวโอลิเวอร์คาร์แล้วก็บาวเออร์นะครับ ขอแบบไหนก็ได้แบบนั้นนะครับโอเคงั้นก็ไปแล้วบ๊ายบายกดไลค์กดซับให้พี่หน่อยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย